สุดพิศวง พืชกินแมลง กินอย่างไร กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ พืชบางชนิด มีความสวยงามสะดุดตา แต่ก็สามารถล่อเหยื่อที่เป็นสัตว์เป็นอาหาร เพื่อความอยู่รอดได้ โดยมีกับดักสำหรับดักจับเหยื่อตามลักษณะของพืชแต่ละชนิด พืชเหล่านี้มีทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ที่คนนิยมนำมาปลูกด้วย เป็นที่น่าพิศวงว่าพืชเหล่านี้กินสัตว์เป็นอาหารได้อย่างไร เรามาฟังคำตอบกันได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับพืชกินแมลงกันหน่อยนะครับ พืชกินแมลงหรือที่เรียกว่า Carnivorousplants พืชเหล่านี้ไม่ได้กินเฉพาะแมลง แต่สามารถกินได้ทั้งสัตว์ชนิดอื่นๆ แต่ส่วนใหญ่มักจะกินแมลง เราจึงเรียกว่า พืชกินแมลง เหตุที่ต้องกินสัตว์ เพราะมีข้อจำกัดในการดูดซึมสารอาหารจากดิน รวมทั้งแสงและน้ำ จึงต้องปรับให้อยู่รอดในพื้นที่ที่ขาดธาตุไนโตรเจน แมลงมีโครงร่างที่มีค่าไนโตรเจนสูง ดังนั้นพืชจึงหาไนโตรเจนจากแมลง โดยสร้างกับดักในรูปแบบต่างๆเพื่อจับแมลง และย่อยสลายสารอาหารจากแมลง หรือสัตว์เพื่อนำมาใช้ในการสร้างอาหารเพื่อความอยู่รอด ส่วนใหญ่มักเป็นพืชที่ขึ้นในดินทราย หรือดินที่ขาดธาตุอาหาร กับดักในการจับเหยื่อของพืชกินแมลงที่น่าอัศจรรย์ มีกับดักอยู่หลายรูปแบบ โดยมีทั้งแบบไม่เคลื่อนไหว และกับดักแบบเคลื่อนไหว กับดักแบบไม่เคลื่อนไหวได้แก่ กับดักแบบหลุมพราง เป็นกับดักที่เกิดจากใบที่ม้วนงอ ภายในบรรจุด้วยเอนไซม์ย่อยอาหาร เมื่อเหยื่อถูกล่อด้วยกลิ่นน้ำหวานและสี แมลงจะพลัดตกลงไปในถุงและไม่สามารถขึ้นมาได้ จะจมน้ำตายและถูกย่อยสลายได้แก่ หม้อข้าวหม้อแกงลิง Sarasinia และกระเป๋าจิงโจ้ กับดักแบบกระดาษเหนียว เป็นกับดักที่ใช้เมือกเหนียวบนใบพืชที่เกิดจากระยางบนผิวใบ ทำให้แมลงขนาดเล็กที่มาติดไม่สามารถดิ้นหลุดไปได้เช่น พิงกุยหรือบัตเตอร์เวิร์ด หยาดน้ำค้าง กับดักแบบหม้อดักกุ้งมังกร เป็นกับดักที่บังคับเหยื่อให้ไปยังส่วนย่อยอาหารจนหาทางออกไม่เจอ โดยจะมีขนแข็งภายในขัดขวางเรียงชี้ไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อไม่ให้แมลงย้อนกลับออกมาทางเดิม และบังคับให้เดินไปข้างหน้าทางเดียวเช่น ลิลลี่งูเห่า กับดักแบบเคลื่อนไหว เป็นกับดักแบบตะครุบ เป็นแบบหุบเมื่อสัมผัสกับแมลงหรือเหยื่อเช่น กาบหอยแครง และกับดักแบบถุง เช่นพืชสกุลยูทริคิวลาเรีย เป็นกับดักของพืชที่อยู่ในน้ำหรือที่ชื้นแฉะ โดยดูดเหยื่อด้วยถุงสูญญากาศด้วยการสูบอากาศออก จนเกิดภาวะสูญญากาศภายใน ผ่านรูเล็ก เมื่อมีแมลงหรือสัตว์ผ่านถุง ปากถุงจะเปิดออกแล้วดูดซับเหยื่อเข้าไปในถุงอย่างรวดเร็ว พืชกินแมลง นอกจากจะมีความสวยงามตามธรรมชาติแล้ว ยังช่วยกำจัดและควบคุมประชากรแมลงอีกด้วย ถือเป็นการสร้างสมดุลธรรมชาติ นอกจากนี้พืชบางชนิดเช่น หม้อข้าวหม้อแกงลิง สามารถนำส่วนของหม้อมาล้างใส่ข้าวเหนียวนำไปนึ่งเหมือนภาชนะ แล้วนำมาทานได้อีกด้วยนะครับ กรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ